คลิปนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์จาก King ผู้ผลิตสว่านแท่นต๊าปเกลียว และเครื่องมือช่างจากประเทศไต้หวัน ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศไทย มั่นใจในคุณภาพ และประสิทธิภาพในการทำงาน มีความปลอดภัยในขณะทำงานสูง ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป ไปจนถึงงานหนักระดับอุตสาหกรรม โดยในคลิปนี้เราขอแนะนำสว่านแท่นระบบ Manual สว่านแท่นระบบ Auto และสว่านแท่นต๊าปเกลียวสำหรับงานเจาะและงานต๊าปเกลียวบนวัสดุต่างๆ เช่นไม้ เหล็ก สแตนเลส อลูมิเนียม โลหะ สามารถเลือกมอเตอร์เพื่อนำมาติดตั้ง เพื่อให้มีกำลังและความเร็วรอบเหมาะสมกับการใช้งาน โดยขนาดของมู่เล่สายพานจะขึ้นอยู่กับกำลังของมอเตอร์ที่นำมาติดตั้ง มาเริ่มกันที่สว่านแท่นรุ่น KSD ระบบ Manual ควบคุมการทำงานด้วยมือสำหรับงานเจาะโดยเฉพาะ โดยผู้ใช้งานต้องควบคุมการทำงานด้วยตนเอง ในการป้อนดอกสว่านลงชิ้นงาน และยกดอกสว่านขึ้นเมื่อเสร็จงาน มาเริ่มกันที่สว่านแท่นรุ่น KSD 340 รองรับดอกสว่านขนาด5ส่วน8นิ้ว รุ่น KSD 34M รองรับดอกสว่านขนาด5ส่วน8นิ้ว ดอก taper ขนาด7ส่วน8นิ้ว รุ่น KSD 34MM รองรับดอกสว่านขนาด5ส่วน8นิ้ว ดอก taper ขนาด7ส่วน8นิ้ว รุ่น KSD 420 รองรับดอกสว่านขนาด5ส่วน8นิ้ว ดอก taper ขนาด 1 นิ้ว1ส่วน4นิ้ว และ KSD 42H รองรับดอกสว่านขนาด5ส่วน8นิ้ว ดอก taper ขนาด 1 นิ้ว1ส่วน4นิ้ว มาต่อกันที่สว่านแท่นรุ่น KFD ระบบ Auto มีระบบป้อนดอกสว่านลงชิ้นงานอัตโนมัติทำงานด้วยความเร็วคงที่ทำให้เจาะได้สม่ำเสมอ ได้มาตรฐานทุกชิ้น รุ่น KFD 360 มีหัวจับดอกสว่าน 2 ขนาดให้เลือกใช้งาน คือขนาด 12 มิลลิเมตรและ 16 มิลลิเมตร รุ่น KFD 500 มีหัวจับดอกสว่าน 2 ขนาดให้เลือกใช้งาน คือขนาด 19 มิลลิเมตรและ 25 มิลลิเมตร มาต่อกันที่สว่านแท่นต๊าปเกลียวสำหรับการทำเกลียว ใช้งานได้ทั้งการเจาะและการต๊าปเกลียว ปรับความลึกในการทำงานได้ มีความแม่นยำในการทำงานสูง ระบบการทำงานจะคล้ายสว่านแท่นระบบ Auto แต่เพิ่มระบบสลับทิศทางการหมุนเพื่อการต๊าปเกลียว รุ่น KSD 340TP รองรับดอกสว่านและดอกต๊าปเกลียวขนาด 16 มิลลิเมตร ความสามารถในการต๊าปเกลียว 3-10 มิลลิเมตร รุ่น KSD 34MTP รองรับดอกสว่านและดอกต๊าปเกลียวขนาด 16 มิลลิเมตร ความสามารถในการต๊าปเกลียว 3-16 มิลลิเมตร รุ่น KSD 420TP รองรับดอกสว่านและดอกต๊าปเกลียวขนาด 25 มิลลิเมตร ความสามารถในการต๊าปเกลียว 3-20 มิลลิเมตร และ KSD 42HTP รองรับดอกสว่านและดอกต๊าปเกลียวขนาด 25 มิลลิเมตร ความสามารถในการต๊าปเกลียว 3-20 มิลลิเมตร รุ่น King 10 รองรับดอกสว่านและดอกต๊าปเกลียวขนาด 8 มิลลิเมตร ความสามารถในการต๊าปเกลียว 3-8 มิลลิเมตร รุ่น King 13 รองรับดอกสว่านและดอกต๊าปเกลียวขนาด 14 มิลลิเมตร ความสามารถในการต๊าปเกลียว 4-14 มิลลิเมตร สำหรับสว่านแท่น สว่านต๊าปเกลียวจาก King สามารถเลือกมอเตอร์เพื่อการติดตั้ง รองรับไฟ 220 โวลต์ และ 380 โวลต์ โดยเรามีช่างผู้ชำนาญในการประกอบสว่านแท่น สว่านแท่นต๊าปเกลียว และเรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำในการใช้งาน เพื่อการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพ และช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น สามารถรับชมคลิปเครื่องมือช่างอื่นๆได้ที่ช่อง LT Group นะครับ